ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูรถนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไปขนดินขนยางนะครับเมื่อนี้นะครับลุงเพิ่นสิขายนะครับเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแล้วนะครับผมก็สิพามาเบิ่งนะครับ ตัวรถนะครับเป็นรุ่นอหยังวะเดี๋ยวค่อยจังสิไปถามเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งสภาพรถก่อนนะครับรอบๆของคันสภาพรถเลยครับผม ดูไปก่อน นี่ครับ สภาพรถนะครับคือดีอยู่นะครับยังดีอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ไปขนดินนะครับ ไป แก่ดินขนดินที่บ่อดินนะครับ สภาพรถนะครับนี่ครับ ตัวเครื่องก็ยังใหม่อยู่นะครับ ทำมาหมดแล้วนะครับผม พอดีว่า ลุงเพิ่น ขับบ่ไหวแล้วนะครับ เพิ่น ขับมาหลายปีแล้วเพิ่นก็เลยอยากจะขายนะครับตัวรถนะครับ นี่นะครับผม รุ่นยังคุณลุง รุ่นยังครับผม
FM 1G เครื่อง260แรงม้า คัสซีสวย
นี่ครับสภาพรถนะครับยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบื้องข้างบนนะครับผม พาเบื้อง
เก็บของมันจะโคตรจำครับ
นะครับ นะครับ พาดูข้างในรถนะครับผม <coughs> นี่เลยนะครับ เหมาะนะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่คุณลุงนะครับก็ สามารถพูดคุยกันได้นะครับก็ มาตอบผมกันมาถ่ายคลิปให้ เพิ่นนะครับเพิ่น จะประกาศขายนะครับนี่ครับ คันกงคันเกียร์นะครับสำหรับใครที่อยากได้รับได้ก็ มาพูดคุยราคานะครับเดี๋ยว ส่วน ที่อยู่อะไรนะครับก็ ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยว เบอร์โทรก็ อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเอาให้นะครับเป็นส่วนตัวของคุณลุงเลยนะครับผม ลุงเราก็ชี้ นะครับเบิ่งเอาครับผม อันนี้นะครับ นะครับ ก็มีไว้นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับพาไปดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังนะครับไซส์สำหรับขนดินนะครับ ราคาก็ รอถามคุณลุงนะครับทักมาถามคุณลุงเอาแล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ตรงได้ทำได้สบายครับผม นี่ครับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับ นี่เลย นะครับ พอผมกับบูบี้ ความรู้เกี่ยวกับรถนะครับ ผมก็เลยอยากมา ประกาศขายให้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รถนะครับก็ เราก็สามารถนะครับที่จะแบบ เอาไปแก้ดินได้นะครับ เพราะว่าแกทำไม่ไหวแล้วนะครับผมแกอายุเยอะนะครับ60 กว่าปีแล้วนะครับ60 ปี นะครับเพื่อนก็เลยแบบว่าเพิ่น ขับหลายปีแล้วนะครับผมเพิ่นขับมา
ต่อรองได้ระบบลากลูกมี
ต่อลูกได้นะครับ นี่นะครับ
ลากลูกมี
ปั๊มหลอกปั๊มลมมีครบนะครับ นี่เลย ราคาก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์ก็จะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม นะฮะ สภาพข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค นะครับ นี่เลยนะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะโอเคนะ ก็ ไว้ดูประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงอีกนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับที่ยังสนใจอยากดูอีกรอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เบิ่งอีกนะครับผม นะครับ พอดีเลยนะโอเค นะครับนี่ครับคือสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่ารถภายนอกก็ถือว่าดูดีอยู่ครับยังดูดีอยู่นะครับไม่เก่ามากนะ ใครที่อยากได้เนาะก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเค นะครับประมาณนี้ ไว้เจอกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับใครอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยว คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือว่า ทักมา Facebook นะครับ ของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ โอเค นะครับใครอยากสอบถามอะไรเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรถ้าอยากสอบถามโดยตรงเดี๋ยวก็จะ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ข้างหลัง สวยๆเลย ใครที่จะไปขนดินนะครับ นะครับ ประมาณนี้ ครับ ก่อนที่จะไปนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปนะ เราจะมารีวิวให้ดู มันติดจังใดอ่ะมันติดให้เพื่อนเบิ่งด้วยล่ะ เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะครับ เครื่องยังแน่นนะครับ